ผมชอบ ก็ดูที่ประมาณเท่าไหร่ทั้งหมดมันตกเก้าไร่อะที่รถ ว่าส่วนต่าง โซ่ไฟนี่มาตรงนี้ไม่ได้แล้วครับ น้ำก็ใช้แดกเข้ามาอีกอะ ขอโทษ
เดี๋ยวนะครับป๋า
เนี่ยตำหลักเนี่ยขนาดนี้เลยเมื่อช่วงประมาณสักชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ยุบได้มาถึงแค่นี้แล้วเนี่ยผมทำเอาไม้ตัวเนี้ย
ครับ
มาปักนี่นะยุบก็ประมาณสัก สิบเซนได้แล้วมั้งเนี่ย นี่เป็นสระนะ
ถ้ายังอยู่นี่คือแม่ ฝ่ายพอดีกันละมันก็ไม่มายังไงนะ
มันไม่พอดีพอล้นนั่นเข้าเลย ถ้าล้นไอ้ไอ้ตัวนั้นตอนเช้าหมดเลยนี่ท่วมเนี่ยนี่มาถึงนี่มาร์คไว้นี่ยุบไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เปิดกินไปโน่นเลยครับ เนี่ย ขนาดไหนท่วมไหม ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอก
หลอกลวง ป๋าเป็นไง
ป่าเป็นไงนะเดี๋ยวไปหาตลาดให้วันไหนแค่นี้บอกขอให้เปิดหน่อยเปิดไม่ได้ที่ได้น้ำมีอะไรไม่มี เอาไงเรา
คุณตาคะได้รับความเสียหายประมาณกี่ไร่คะคุณตา
ทั้งหมดหนึ่งประมาณเก้าไร่ครับก็เพราะน้ำ ที่ฝนตกไอ้โนอึนอะไรเนี่ยนะฮะมันก็เกิดได้ท่วมมาอยู่ได้ทุกวันเนี่ย แล้วมันมาทางคลองวังลีแล้วไอ้ ฝ่ายไอ้ที่ของวังลีเขามีไอ้ที่ปิดเปิดแต่เขาไม่ยอมเปิด ระบายไปให้เพิ่งมาเปิดได้แค่วันนี้เนี่ย ยุบไปได้ได้เห็นเห็นเนี่ย ผมก็เดือดร้อนมาทุกปีทุกปีก็เพราะไอ้ตัวอย่างนี้เนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อนั้นเขาอยู่ในวงนอก ผมบอกว่าให้เข้ามาดูในพื้นที่ที่แท้จริงก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาดู ผมเนี่ยเสียหายเดือดร้อนมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าใครที่จะช่วยเหลือผมได้บ้าง นะตอนนี้ลึกอยู่ประมาณ หนึ่งเมตร ตอนนี้อยู่ท่วมเข้าอยู่ นาที่เก้าไร่เนี่ย นะฮะ
อยู่ตำบลอะไรคะ
อยู่ตำบลประดู่ยืนอำเภอลานสักอุทัยเรานี่นะครับ ก็ได้ยินข่าวไอ้พายุโนอึลเนี่ย ที่ได้รับความเสียหายก็หลายบ้าน แต่ว่าที่ ในนาของผมนี่จะรองรองรับมากที่สุด ในจุดนี้